94% เกือบ
อ๋อ เกือบ เกือบ
นี่รุ่นนี้สาวๆ เก่ง มาจากบริษัทอุปกรณ์และระบบครับ นางสาวรุ่งทิพย์ บุญแปง
98%
97 คะแนน
โอ้ บริษัทอะไรนะ อ๋อ
ใช่ อุปกรณ์และเครื่องมือ เครื่องมือและอุปกรณ์
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เหลือก็ 96 95 94 93 นะครับ ก็ต่างกันไม่เยอะนะครับ พอดีของมันน้อยนะครับ ก็
ขอบคุณครับ
เข้าสู่วาระสุดท้ายนะครับ ของการฝึกอบรมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านนะครับ ที่ตั้งใจเนาะ ตลอดระยะเวลา 4 วันที่พวกเราอบรมนะครับ ตั้งใจมาตั้งแต่เช้านะ ตั้งใจเข้ารับการฝึกอบรมนะ ตั้งใจทำข้อสอบนะครับ จนผ่านไปด้วยดีทุกท่านนะ ก็ต้องขอแสดงความยินดี ก็หวังว่าความรู้ที่พวกเราได้ไปเนี่ยนะครับ จะนำไปใช้ประกอบวิชาชีพนะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เอาไปใช้ในสังคมนะ บ้านเรานะ ผมเชื่อว่าหลายๆ อย่าง ความรู้หลายๆ อย่าง มันเอาไปใช้ไม่ใช่เฉพาะวิชาชีพของเรานะครับ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เอาไปช่วยเหลือผู้คนได้นะครับ และหวังว่าทุกท่านนะจะเป็นพนักงานที่ดีขององค์กรนะ เป็นบุคลากรที่ดีของสังคมนะ ของประเทศชาตินะครับ ก็ขอให้พรให้ทุกท่านนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ และขอขอบคุณอีกครั้งที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มันอยู่ได้ถึง 6 เดือนเนอะ เอาเก็บเก้าอี้ เก็บเก้าอี้ไปไว้ข้างหลัง แล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปนะครับ